เอฟ ซี สุขุสุขคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจ้เอี้ยง Channel หลักกะคนล่าฝันพี่น้อง เอฟ ซี หลังจากพิธีบวงสรวงเรียบร้อยพี่น้อง แกเด้งบริมาน้ำเพิ่น เนื่องจากภารกิจหลายครับพี่น้อง เอฟ ซี ติดไปหลายหม่องหลายบอน กะลังมือมือฟันเทศเท่ากับบริมาแต่ว่ากะ ยังมาตามรูปแบบแนวทางให้คือเก่าล่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี ว่ารูปแบบแนวทางของแม่ชี แม่ชีจำปีเพิ่นโค้งหย่อใส่โค้งสุดท้าย อีกไม่กี่วันหวยออกนะพี่น้อง เอฟ ซี เอามาเอาแขนแขนมาเอาเนื้อเนื้อมาเอาเด็ดๆเลยพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ วันนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานว่าเข่าเป็นมือหยาพ่อต้นพี่น้องมือเนี่ย บัดเข่าแอดนะนะหยาเต็มทิศเต็มเดียนอยู่ บัดเข่าเพิ่นหาหยาสิพ่อต้นกับบ่โพ โอ้บ่ใส่สูตรได้นอน หยาบ้านหน้าแอดหลายหักโอ้ยปีนี้จะสิเป็นยังไงพี่น้อง แต่ว่าของเพิ่นน่ะบ่มีหญ้าพ่อต้น เห็นไหม โอ้ อะเอาบ่ได้มาเบิ่งหญ้าพี่น้อง เอฟ ซี เฮามาเอาที่เด็ดฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี หน่อยใส่โค้งสุดท้ายไปหาแม่ชีกันครับพี่น้อง เอฟ ซี ว่ารูปแบบแนวทางโค้งสุดท้ายท้ายสุดโค้งหัวสิออกมืออื่นมือฮื้อนี่ เพิ่นได้ตัวใดตกลงแล้วฟันที่เด็ดตัวใดนะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ เอาไปบอกไปจ่าครับแม่ชีครับ
ทาง
จ้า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 
บ่ได้ตั้งแต่อันน้ำผึ้งแล้วแม่
บ่เป็นหยังดอกค่ะ
ครับผม
มันเพิ่งหาหญ้าจังเลย
หายากอยู่ก่อนจะไปอุดรไปเอาเงินผู้เฒ่าบ่แล้วสิซื้อมาตะขวดอ่า
โอ้
อืม
อันนี้ก็ไปพิมพ์หนังสือมาไปอยู่บ้านปุ่นน่ะเนี่ย
โอ้ย เอ๊ะ แจ้งวะ
อันจักรพรรดิได้เนี่ยจักรพรรดิผู้ขาที่สวดที่พุ่น
ขึ้นไปเลยเจ้า
เด้
น่ะเบิดปีเบิดศาสตร์เนี่ยองค์เนี่ย
โอ้ เออ
เนี่ย
มันค่อยบ่แคบกันเนาะ
ขึ้นมารถพ่อเอาเอาหมอสูตรไปไกลก็ได้พ่อไม่สิตก
โอ้ได้บ่ต้องบัด
โอ้สิ
โอ้ยแข็งแรงอยู่เนาะ
บ่แม่ พ่อเอาสูตรไปรถพ่อพ่อสูตรเออสูตรไปเบิ่งมันมันสีดำมันสีดำอืม
ครับ อ่า อ่าไม่
เพราะว่าอยู่อยู่จำเป็นเนาะอยู่แบบสายกลางอืม
ครับผม นี่แหละ
เข้าก็อยู่จังซี่ล่ะอยู่แบบสายกลาง
อยู่ได้
นี่องค์นี่เขาหน่อยปฏิบัติเบิดปีเบิดศาสตร์
โอ้ครับผม
เนี่ย เอ่อองค์จักรพรรดิใหญ่ล่ะสวดมนต์ลดกรรมเพิ่นว่า
โอ
เออ้นี่ล่ะ นี่เนี่ยจักรพรรดิเนี่ยให้เขาไปอันนั่นให้ก็เลยเอามาวัดพี่
อืมครับ อืม อืมครับอืม
เนี่ยนะ เขาหน่อยอยู่หันนะ
ครับอืม
เพราะว่าอันอันนี้มันอัน เฮาอยู่หันเฮาว่างใจได้
ครับ
ก็ดีใจน้ำเพิ่นอยู่ คันเฮาว่างใจบ่ได้มันก็ถูกเจ้าของเนาะ
อันแม่เมื่อกี้โทรไปหาผู้ฤาษีนี่บ่
อ๋อ
นี่แหละหาหาปูนี่แหละ
นี่ไปถือเบอร์ผมอ่ะ
แม่
เออ
มันก็บังเอิญเลยเนาะพ่อก็ได้
เออบังเอิญเนี่ยกำลังเดินทางมาพอดีนะเออ
เด้โอ้
เออ
โอ้ยเนาะแต่แม่นบุญวาสนาเฮาเออ
ครับ ตั้ง
บุญวาสนาเฮาคักอีหลี
อืม
กำลังสันเขาอยู่พอดีเพิ่นเอากับเขามาให้นะเอาแม่เอาไว้ให้พอฤาษีเอาเพิ่นบ่สันเพิ่นบ่กินแบบสร้างเพิ่นอ่า
ครับ อ๋อครับ
เฮาก็สันกับหยังก็แล้วแต่มันบ่ได้สนใจดอก
อื
อ๋อครับผม
อ่ะ
สวัสดีครับผม
ครับผมอ่ะกรารนมัสการครับแม่ครับอืม
อ้าวสาธุ
อ้าว
คร
สาธุ
ครับผั
บผม
สาธุสาธุเมตตาธรรมให้ลูกเด้อสุขูสุคน
มอ้าว มาตาม แนวทางแม่ชีครับผมเนาะ
อืม
ครับ
จ้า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 
งวดที่ผ่านมา แปดหกห้าบ่
แมนอ่า
แปดหกห้าก็ได้อยู่
ครับ
อ่ะ
อืม
โอ้ยก็แต่แม่นนอบแตนก็เป็นเจ้ากรรมนายเวรคักเนี่ย
อืมเพิ่น
เออ
มือว่านในย่างไฟ <coughs> ไปหัวเทียน ที่เฮ็ดไว้น่ะ
ครับ
เออ
แป๊บเขานี้มาสั่นกลางหัว
อ
โอ้ตือนดีกว่าแม่
ม
อ้อ
เอาอีกแล้ว
โอ
ยังโม่อยู่บานนี่ก็แป๊บเขานี้ตัวนึง
้ เออ
อ่ะ
ปัดมันออกไปโอ๊ยตายแล้วเนาะมันไปหมอบอยู่เนาะปัดเป็นแห้งเนาะ
เออ
มันก็เลยคอยบินขึ้น
เออ
ไม่ได้ตั้งแกงเด้เขาเฮ็ดเฮาก่อนเนาะ
ครับผมอืมเอามันเจ็บกันธรรมดาเนาะแม่
อืม
เออก็มาเอายาหมองท่า
เนาะ อืมเออ
ยาหมองท่าวุ้ยแต่แม่นเจ้ากรรมนายเวรเฮา
อืม
เอาวันที่ให้สามตัวอีกทีแม่มันงวดอีกอะไร
เนาะเฮาก็เกลียดนั่นน่ะ
อ่า
งวดนี้เพิ่นกับบวงสรวงอยู่เนาะยามเช้าเนาะเอา
ครับผม
ครับผม
ผลไม้ขึ้นเนาะ
โอ้ครับ
ครับ
แม่เอาผลไม้ขึ้นนะก็
อ๋อ
แปดสองห้า
โอ้
ผลไม้ขึ้น
ครับผม
ไอ้เพิ่นมาเทศให้อย่างดีเพิ่นได้เปิดให้เพิ่นอย่างดีเพิ่นเด้
โอ้โหครับ
อื
ซี่
ผม
ม
ก็โรยดอกไม้เนาะเข้ามาสวยวิญญาณเนาะเว้าแล้วก็ขนลุกอยู่เด้
ครับ
ครับ
โอ้โหน่ะหนาวขนลุกหยาบหยาบหยาบเฮาเฮ็ดให้วิญญาณได้
ผม อืม
ครับ
ครับ
เออวิญญาณอดอยากวิญญาณพ่อแม่เฮา
เออ
อื
บ่รู้ที่ตั้งเก่าเฮานี่นะเฮาเฮ็ดโลดให้
ม อ่า
ครับ
พ่อแม่เฮาให้เพิ่นได้กินได้อยากเพิ่นกินอยากแล้วเพิ่นก็โอ้ยเฮาก็มีความสุขได้บัดเนี่ย
ครับ
อืม
ยิ่งให้ก็มีความสุขเนาะ
อืม
อีหยังกระทบ
ครับผม
ครับผม
แน่ก็มันทดสอบแน่อุ้ยมันก็แก้มจางปางพุ่นเด้
เออ
อืม
ตะกี้เพิ่นเว้าเนาะ
ครับ
มันคือบ่ปากบ่ตีงว่าซั่นตะเจ็ดขวบเนาะ
เออ
อีมันก็โง่แถว่าซั่นนะบ่แม่นงูนึกในใจบ่เว้าดอก
เออ
เพิ่นเว้าหยังไงก็ก็โง่แถมเอ๊ะมันเป็นพี่บ้าบ่เนี่ยมันมันบ่ปากบ่ติงบ่นะ
โอ
อืม
มันเฮาบ่รู้มีความรู้สึกปากอะเนาะ
้ ครับผม
เขาเว้าหยังก็สร้างมันหูทนร่วมคือจังมันบ่ได้ยินนี่นะ
อืม
เฮาก็เซยเซยเซยลูกเดียว
เออ
อืม
อ่าคนเขาบ่เข้าใจก็ว่าเฮาบ้าเนาะ
อื
ครับ
อืมก็
ม
โอ้แต่แต่ก่อนนี่แม่บ่เป็นคนมักเว่าวะเถอะ
สร้างดอก บ่เว้าเลยเป็นเด็กหน่อย
โอ้
เออ ไปเรียนจังซี่ก็เลี้ยงน้องไปหาขอเขามาเลี้ยงน้องก่อนแต่กี้บ่มี
อืม
อื
หยังเนาะ
ครับ
ม
ขอเขาขอหยังไปตำเขาผู้นึงก็อยู่เอเอวผู้นึงอยู่หลัง
อืม
ก็ตำเขาฟัดเขาไปขอเขาคนน่ะไปใส่เบ็ดเด้
ครับ อืม
ไปใส่เบ็ดได้ปลาตัวใดไงก็อุ้มขึ้นกับปลาขึ้นก็ไปไปไงเอ้ยก็ขอเขาไปตำให้พ่อแม่กินแน่ว่าซั่น
เออ
ลำบากเลยเฮาแต่หน่อยก็ได้
ครับผม
เออบาดนี้มามาบวชกับประสบการณ์สอบเยอะ
เออ
แต่ว่าเฮาดิต่างเพื่อนแต่ว่ามันสอบเยอะ
ครับอืม
เออสอบเยอะมากทีเดียวแต่ว่าเฮาก็ ไม่ได้คิดว่าไม่กลัวแต่เราไม่ประมาท
เออ
พุทธเจ้าสอนว่า
อืม
อืม
การมีญาติไม่มีญาติ
เออ
มันคือว่าญาติธรรมเราเนี่ยมันสำคัญกว่า
อื
ครับผม
ได้ไหม
ครับ
ม
เป็นที่หนึ่งนะญาติธรรมเราเนี่ยเราไม่รู้จักกันว่าเรามาหาร่วมกันเอออันนี้เนาะ
อืม
จะให้ความสุขของฉันได้ใช่ไหม
อืมครับผม
ความหลุดพ้นของฉันอยู่ตรงนี้เนาะ
เออ
เราไม่ใช่ว่าอีแม่ข่อยเป็นห่วงเจ้าเด้อีพ่อก็เป็นห่วงเจ้าลูกหลานว่าหลานกินปักกัน
อืม
แม่นบ่
ครับ
ทุกวันในลูกหลานกินปักกัน
อืม
ถ้าท่านมีศีลมีธรรมช่วยเหลือตัวเองแล้ว จุดจริงที่ว่ามุ่งหมายคือ ญาติธรรม
ครับ
แม่นบอกที่ที่ซีสร้างมาเนี่ยพุทธะเนี่ย
แม่นครับผม
เคยไปเรียน
อืม
เขาตามหาซีเยอะเลยแต่ซีบอกว่าถ้าคนเยอะซีไม่อยากยุ่งสักหน่อยเพราะว่ามันสมาธิแล้วพูดเยอะไปน่ะมันไม่ดีใช่ไหม
ครับผม
เออเพราะว่าเราอยากอยู่เงียบๆอยากอยู่นั่งสมาธิเราอยากเรียนรู้ของเรา
อืม
เออเหมือนซีไปคนเดียวนี่แหละมันบ่ยานสิไปผู้เดียวแต่บ่แม่นจังซั่นแม่
อืม
การปฏิบัติเท่านั้นน่ะเฮาต้องเผชิญทดสอบมาสอบยังไงก็ทนเอาแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เฮาทำเพื่อหยังเพื่อพ่อแม่เฮา
อืม
แต่ว่าพี่บวชจังซี่ก็เพื่อพี่น้องเพื่อพ่อแม่เด้
ครับ
ครับผม
เพื่อญาติธรรมเด้
อืม
บ่ได้บวชมาสิมาเล่นมาหยังมาเอาประสบการณ์กับคนขี้เหล้าขี้เมามันก็ประสบการณ์อยู่แต่ว่าความรู้ของเขามันตกต่ำ
ครับ ครับ
ตกต่ำแล้วเฮาสอนบ่ได้เด้
อืม
เฮาสอนบ่ได้เฮาต้องสอนเฮานี่ เออเขาจะทำไงเรื่องของเขาเราสอนไม่ได้แล้วธรรมะเขาก็รู้เขาว่าเขารู้หมดใช่ไหมล่ะ
อืมครับผม
เออก็แล้วแต่แล้วแม่นบอกแบบนี้เขาว่าเขารู้หมดแล้วก็ปล่อยวางเราเสียก่อนเนาะ
อืมครับ
เขาก็ทำใจเฮาบาดเนี่ยปล่อยวางเฮาบ่ต้องไปคิดว่าใส่สมองบ่ต้องมาคิดใส่หัวใจเออเขาก็คิดไปแต่ว่าเอออันนี้มันดีเนาะอันนี้ไม่ดีเนาะแยกแยะใช่ไหม
อืม
อืมซีคิดอย่างนี้นะทุกวันเนี่ย อาถึงซีไปได้บางทีไปคนเดียวอยู่คนเดียวในป่าเดี๋ยวซีก็ไปบางทีก็ไปนั่งอยู่ตามทุ่งนาคนเดียวซีก็ไป อืมก็ เทวดาท่านก็มองอยู่เนาะ
ครับผม
อืม
ก็ดูแลเราอยู่พ่อเราแม่เราดูแลพ่อเราอ่า เขาก็มองมีกล้องมีอะไรกล้องใหญ่เขาก็ดูหรือคนดีไม่ดีเขาก็ดูอยู่เนาะ
ครับผม
บางคนไม่ไม่รู้อะไรล่ะทำความชั่วให้ตัวเองเนี่ยทำไปเถอะคนไม่มองไม่ใช่อย่างนั้นกล้องใหญ่พ่อพ่อท่านตั้งไว้ตั้งนานแล้วหมุนอยู่ตรงนั้นอ่ะหมุนเป็นธรรมจักรดูคนชั่วคนดีอยู่ใช่ไหมล่ะอืม
ครับ
อ่ะ
เขาดูกันหมดเลยอ่ะอืม
ประเด็นครับพี่น้อง เอฟ ซี บัดนี้
อืม
อ่า
เอาหลังอ่าบวงสรวงเป็นอะไรคุณแม่ครับผม
เนาะ
อันซี่ที่ว่าให้ฟังเด้อบวงสรวงบัดนี้เด้อ
ครับ
ครับ
อืม
ปวงสรวงเปิดภูมิเนาะแม่เนาะ
การบวงสรวงนะเนาะตอนเช้าที่มีผลไม้นะ
อืม
มีผลไม้นี่ให้ให้เขาจัดผลไม้เอาไปวางก่อน มันเก้าโมงสองนาที
อืม
อืม
จำมานะเลขนี่นะ
ครับผม
หือ
เก้าโมงสองนาทีซีที่ให้ตรงนี้
อืม
นะคะ
เออ
แต่ใครจะให้ยังไงซีไม่ว่าแต่ว่าซีให้เก้าโมงสองนาที
ครับผม
ให้เอาผลไม้ขึ้นให้หมด
อืม
เก้าสองแม่นบ่เก้าโมงสอง
อืม
ไม่รู้สิไม่รู้รู้อยู่แต่ซูไม่ไม่พูดหรอกไม่รู้เนี่ยเดี๋ยว
นาที
อ่ะ
พูดเดี๋ยวปู่หลวงพูดให้
อืม
อืม
<laughs> พูดพูดอะไรก็ มันก็ต้องรู้
อ่ะ
ครับ
เอาจริง
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
ครับ
เราต้องเอาจริง
อืม
อ๋อเราต้องพูดจริงทำจริง
ครับ
ไม่ใช่ว่าเราไม่รู้ไม่รู้ไม่ได้คำไม่รู้นี่ฉันไม่เอาเลยใช่ไหมมัน
อืม
อืม
ปล่อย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 ไปเนี่ย
อืม
ครับ
เกิดเขาทำไม่ดีขึ้นมา อาบุญที่เราทำน่ะเสียดายไหม
อืม ครับ
มันมันก็ได้เราสิแต่เขาสินะมันเป็นอย่างนี้แบบซีทำมาเนี่ยภูมินี้ซีซีว่าซีหลุดพ้นมา
อืม ครับ ครับ
เออพ่อพ่อจะสร้างความดีนี่ก็
อืม
พ่อจะสร้างเออห้องน้ำก็แล้วแต่พ่อนะ
ครับ
เออซีก็ทำให้ทุกอย่างแล้วเออซีตอบแทนบุญคุณถือว่าเป็นพ่อเราตถาคตของพุทธเจ้าท่านห่มผ้าเหลืองท่านจะเป็นเงาสร้าง
ครับ ครับ
เก้าโมง
ขอแต่ว่าเราเดี๋ยวทำช่วยตถาคต
สองนาทีพี่น้อง
อืม
อืม
ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระสงฆ์ใช่ไหม
ครับ
ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระพุทธพระพุทธธรรม อย่างนี้เราก็นั่นนั่นเลยอ่าเพราะว่าเรานึกว่าเราเรียนตรงนี้น่ะ ตามภูมิ
ครับผม
ภูมิป่าภูมิบ้าน อ่าบางคนเขาไม่รู้หรอก
อืม
เออก็แล้วแต่ใช่ไหมเราได้ทำความดีตรงนี้แล้ว
ครับ
อ๋อมันดีแล้ว อืมเราสร้างมันดีตรงนี้แล้วมันดีแล้วที่ซีพูดไปอย่างนี้นะชาวโลกประเทศนอกก็ช่างเขาจะเอาไปเรียนรู้ว่าช่องทางตรงนี้จะไปแบบไหน
อืม ครับ
อ๋ออ่ะอันนี้เลขนี้เลขนี้เลขนี้ที่ซีเอ่ยขึ้นมา อันนี้เก้าโมงสองนาทีเนี่ยเขาก็ต้องเอาไปวิจัยแล้วใช่ไหม
แปดหก เก้า
ครับครับผม
อื
อ่า
ม
เกิดพ่อมาอย่างนี้มามาสอบของซีเนี่ย ซีก็ผ่านอยู่
อืม
ซีว่า เอาผลไม้ขึ้นเนี่ย ไม่ใช่สิบเก้าอย่างนะ
ครับ
อืม
มันเป็นผลไม้ไหว้เทวดาส่งวิญญาณที่เขาเจ้าตกต่ำเนี่ยให้ขึ้นสูงขึ้น จิตเราจะได้ผ่องใสเราจะได้สูงขึ้นด้วย
อืม อืม
อืม
พอวิญญาณเขาสูงขึ้นเราก็มีอยู่มีกิน
ครับ
เหมือนกับใช่ประเทศชาติเนี่ยที่ว่าเราเออช่วยเหลือกัน
อืม ครับผม
ใช่ไหมคะ
ครับ
ทีนี้จะจะมาต่อผลไม้แล้วนะ
ครับ
เรามาต่อดอกไม้
อือฮึ
ตอนเย็นนี้เขามาทำใบสีใช่ไหม
ครับ
สวดจักรพรรดิแล้วก็สวดมหาลาภ
อืม
มหาลาภองค์นี้น่ะไปไหนเนี่ย ไม่ขาดเงิน
ครับผม
เขาจะทิ้งขึ้นรถแล้วเขาจะทำอะไรไม่แตกไม่หักเนี่ยมหามหาลาภองค์นี้แต่ซื้อไม่ไม่
ครับ ครับ
แค่สามร้อยบาท
อืม
เนี่ยแค่สามร้อยบาทท่าน
ครับ
เอาถวายให้
ครับผม
อ่า
วันนี้โค้งสุดท้ายพี่น้องแม่แม่
อันนี้โค้งจุดท้ายเรื่องดอกไม้นะคะก็ทำใบสีมีดอกบัวอยู่แปดดอกใช่ไหม
ตัวตัวไหนเนาะแม่ ครับ
ครับผม
อ๋อสีชอบดอกบัวสีขาวบานๆ
ครับ
อ๋อเรื่องมันบานดีจิตใจเราจะ เบ่งบานใช่ไหม
ครับ
มีกล้วยนี่นำโชค
อืม
อ๋อแล้วก็มีดอกบัวมีน้ำ
ครับ
อ่าขึ้นให้ท่านอ่าให้จักรพรรดิที่นั่นก็นั่งสมาธิอ่านหนังสือที่โค้งจุดท้ายจะพูดให้ฟังนะ
อืม
ครับ
ครับ
มันจะพูดอะไรไวไปหน่อยปากเรามันไว
ครับผมครับ
มันไวมันอ่านหนังสือเร็วๆๆไปเลยนะอ่า มันไม่มีไฟบางทีก็เลยไปเลยอ่านหนังสือนั่งสมาธิไปเลยให้มันจบๆอันนี้จะพูดให้ฟังนะโค้งสุดท้าย
มีจุดไหนนะครับ
อันนี้ตอนเช้านะเขาได้ ผลไม้นะเขาได้นะ
ครับ
แปดสองห้า
แปดสองห้า
อืม
อืม
โอ
แล้วเวลาเก้า
้
สองนาที
ครับ
นะคะ
อืม อื
แปด
ม
สองห้า
จ้ะ
อืม
แปดสองห้าตัวเก่าแต่แต่แต่มันต่อยสองตัวนะ
ครับ
ครับ
ตรงนี้ตัวตรง สองนี่ไม่หนีไปไหนเพราะว่ามันเป็นวันจันทร์ใช่ไหม
ครับ
ครับ
อ่าแปดสองห้า เที่ยวมาเก้าโมงสองนาที
ครับ
ครับผม
นะคะ ทีนี้ตอนเย็น เขามาทำใบสี
ครับ
อืม
ขันเจ็ดขันแปดขันเก้า
อืม
นะคะเขามาทำขันห้า
อ่า
อ่านะคะมีดอกไม้ขึ้น
อืม
ครับ
อ่า ทีนี้ที่เขามาจุดให้
ครับ
เอ่ยเอ่ยวาจาเปิด หกสี่ศูนย์
หกสี่ศูนย์
อื ม
อืม
อืม
นั่นแหละ หกสี่ศูนย์ทีนี้สีคำนวณไว้นะ
ครับ
ถ้าจะเอาสำนวนของซีนี่ก็ได้นะเอ่อคำนวณทำนวนตัวนี้
อืม
ครับ
นะคะ
อืมครับผม
ชุดสามตัวจะมีสองหนึ่งสองศูนย์หนึ่งบ่
อืม
สาม สี่แปด เก้าแปดหกเจ็ดสี่สาม
อืม
อันนี้เป็นชุดสามตัวพี่น้อง
โอ้ชุดสามตัว
นี่ครับชุดสามตัว
อ่า
เงินบ่แม่
อันนี้
รางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่ง โอ้รางวัลที่หนึ่ง
โอ้มีหอดรางวัลที่หนึ่งหมดเด้อพี่น้อง
ครับอยู่ที่ผมเอาแคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อ
รางวัลที่หนึ่งเบิ่งดีๆเด้อพี่น้องเด้อ
อ
ครับผมื
ชุดหกตัวแปด
ม
แคป
แปดสี่
แคปหน้าจอไว้ครับเอฟ
แปดเจ็ดสอง
ซี ครับผม
อืม
มีชุดหกตัวพี่น้อง เอฟ ซี
ที่นี่มาทบทวนอีกนะ
อืม
อืม
มาทบทวนอีก
อ่าอ่า
โอ้วันนี้สรุป
อันนี้สรุปครับพี่น้อง เอฟ ซี
อ่า
อืม ครับผม อ่า
อื ม
สรุปโค้งสุดท้าย
ครับผม
ชุดสองตัวจะมีเจ็ดสองเก้าสองชุดสามตัวจะเป็นแปดสองห้าเจ็ดเจ็ดศูนย์แปด เจ็ดสองและแปดแปดสี่อันนี้เป็นชุดสามตัวพี่น้อง
อืม
เก้าเก้าเจ็ด
อืม
อืมเอาสอง
ครับผม
เดี๋ยวได้พี่น้องนะแป๊บนึงอ่ะพี่น้องแคปหน้าจอเดี๋ยวให้ไม่ชี้จับนิ่งๆครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับอันนี้เป็นชุด
แคปหน้าจอไว้ครับอีทีผม
ชุด
ตัวล่างสุด
อ่า
แม่ชีจำปีเก้าเก้าเจ็ดครับ อย่าลืมนะครับแคปหน้าจอไว้ครับ เอฟ ซี ครับผม
อย่าลืมตัวนี้นะเก้าศูนย์หก
ครับ
อื
อ๋อครับ
ม
ตัวนี้พูดกับปากเลย
ครับผม
อ
อืมื
ม
ตัวนี้เป็นชุดตองวัดตัวนี้เป็นโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายเลยค่ะ
หาโชคหาหมานนะแม่เนาะ
จ้าห้าหมานมันกัดหลายตัวอยู่หรอกเพราะเขาเขาพรรษาเนาะ
อ่าฝากตอนเอฟ ซีทุกคนครับ
ครับ
ครับผม
ต่อเขาว่าเขาพรรษามันก็แค่
ผม